กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร วันนี้เราพากันมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ค่ะ ร้านนี้นะคะเขาก็จะตั้งอยู่ที่แฮปปี้แลนด์นะคะ สามารถเปิด Google Map ไปได้ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะแฮปปี้แลนด์ก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองค่ะ ร้านเขานะคะก็จะมีน้ำนะคะ เป็นพวกกระเจี๊ยบนะคะ เก๊กฮวยลำไยนะคะ แล้วก็เป็นตะไคร้ใบเตยนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นน้ำตะไคร้ใบเตยนะคะ หรือถ้าใครที่ชื่นชอบชานมไข่มุกเนี่ยก็จะมีหมี่พ่นไฟด้วยค่ะ เขาก็จะมีเส้นที่เลือกนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นทาโร่นะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นใหญ่นะคะ แบบปกติทั่วไปค่ะ วันนี้นะคะที่เราสั่งมาก็จะเป็นเส้นทาโร่คั่วไก่ค่ะ นี่นะคะเขาก็จะโรยด้วยปาท่องโก๋กรอบนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะคะคั่วไก่ค่ะ เส้นใหญ่คั่วไก่เนี่ยเขาก็จะมีความกรอบนุ่มอร่อยนะคะ รสชาติของเขาเนี่ยก็จะเป็นรสชาติที่ไม่จัดจ้านนะคะ รสชาติกำลังดีนะคะ กลางๆนะคะ ทานคู่กับซอสพริกก็คืออร่อยกำลังดีค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเส้นทาโร่นะคะ เส้นทาโร่เนี่ยจะไม่ใช่แบบกรอบนะคะ เส้นทาโร่เนี่ยพอทานเข้าไปเนี่ยก็จะมีรสชาติของทาโร่อยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นเส้นที่มีความนุ่มๆนะคะ เหนียวนุ่มอร่อยกำลังดีค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเส้นใหญ่คั่วทะเลค่ะ อันนี้เราสั่งมาอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากไก่นะคะมาเป็นทะเลค่ะ ก็จะมีเป็นกุ้งปลาหมึกค่ะ นี่นะคะเมนูของเขาก็จะมีให้เลือกมากมายประมาณนี้นะคะ มีเป็นเส้นวุ้นเส้นด้วยนะคะ ปิดท้ายกันด้วยหมี่พ่นไฟไปหนึ่งแก้วค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยก็อย่าพลาดไปลองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ